โอเคก็กราบกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวในตู้มีมนั่นเองนะครับเป็นทางด้านของ Epic นะ ซึ่งก็ในคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปเนี่ยมีคนบอกว่าอยากให้ผมมา สุ่มนะครับอยากให้ผมมาสุ่มตู้นี้ นะครับก็อดใจรอนิดนึงนะเพราะว่าการสุ่มเนี่ยผมต้องเก็บไว้เยอะๆนะเพราะว่าระหว่างนี้ผมก็สุ่มไปด้วยนะผมไม่ได้เก็บไว้ถ่ายคลิปเลยก็ขออภัยแล้วกันตอนนี้ผมก็ได้ mythic มาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ cosmic ของผมมันก็หายไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าผมเทรดแล้วไม่คุ้มอีกแล้วคือแบบเนี้ยผมเขาเรียกไงยังไม่ชำนาญในการเทรดนะทุกคนก็ขออภัยแล้วกันนะถ้าผมเทรดขัดใจนะแบบอุ๊ยเชี่ยไม่คุ้มอีกแล้วคือแบบพี่แม่งเทรดไม่เป็นเลยก็ขออภัยนะ เนี่ยผมเทรดสองอย่างเดี๋ยวนี่มา ก็คือไม่มีกำไรนะครับผมก็เลย เอา Titan Clock เนี่ย มาเทรดกับ ยู ดี ซี หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอา ยู ดี ซี Hammer Titan Speakerman ไอ้นี่ผมก็เทรดมาได้นะเอาไปแลกไททันซึ่งความจริงถ้าผมเอา Cosmic ไปแลกไททันอย่างน้อยได้สองตัวแล้วนะทุกคนเออก็ ความจริงอันนี้ผมก็อาจจะขาดทุนนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อยากเล่นนะตัวตัวนี้ไททัน นะครับก็ได้มาแล้วโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยไปรับชมในเกมกันเลยครับผม โอเคครับมาแล้วนะผมจะเลือกเป็น normal เลย โอ้ยโอ้ย โอเค ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเขาค่อนข้างเก่งอีกแล้วอื้อหือตัวในตัวในอีเวนต์นี่เก่งทุกตัวนะ ตัวตัวตัวนี้เนี่ยจะตี ศูนย์จุดหนึ่ง วิเลยนะครับแถม ดี พี เอส ผมไม่แน่ใจว่าเขาเยอะที่สุดในบรรดา Epic ทุกตัวหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะ นะครับว่าเขาเป็นเอ่อ Epic ที่ ดี พี เอส เยอะที่สุดหรือเปล่านะนับแค่ ดี พี เอส นะครับผมไม่ได้นับว่าโหดที่สุดนะ นะครับค่าวางเขาจะอยู่ที่ห้าสิบนะอ่าวางไปเลยแล้วกัน นะครับในเรเวลแรกจะตีห้าสิบวงกว้างยี่สิบ cooldown หนึ่งวินาทีใช้ค่าอัพสามร้อยอัปเกรดไปครับ damage จะอยู่ที่สองร้อยวงกว้างยี่สิบสาม cooldown ศูนย์จุดหกเจ็ดวินะครับใช้ค่าอัพทั้งหมด หนึ่งพัน นะแต่ก็เป็น Epic ที่ใช้ตังค์เยอะนั่นเอง อัปเกรดไปครับผม damage อยู่ที่สองร้อยห้าสิบวงกว้าง ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้าวินะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาอัพตังค์หน่อย ปึ๊บปึ๊บไป นะแต่เขาเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับผมนะแต่ว่าตีเร็วตีแรงนั่นเองประมาณนั้น นะครับขั้นถัดไปใช้ สองพันห้าร้อย นี่เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวอัปเกรดฟาร์มไปก่อนละกันเนาะ อืม ปึ๊บไปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเขา นี่นะ เจ้า นี่เลย ดูหน้าตามัน มีองุ่นด้วยนะ เจ้า Mushroom Cat เนี่ย เอาเรื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดเขาไปเลยละกันนะครับ อัพไปครับผม damage เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ วงกว้าง ยี่สิบเจ็ด ครับผม cooldown ศูนย์จุดสอง วิครับผมใช้ค่าอัพทั้งหมด ห้าพันสองร้อย เลยนะ ก็เอาเรื่องนะ อ่ะ อัปเกรดไปครับ นะ damage อยู่ที่ หนึ่งพัน วงกว้าง สามสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ อ่า และ ดี พี เอส เขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเอง เออ เออ ถูกแล้ว หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น โอเค นั่นแหละครับผมเลยไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตัว Epic ที่ ดี พี เอส เยอะที่สุดในเกมหรือเปล่านะ แล้วตัวนี้ก็เช่นเคยครับ ผมเป็นระดับ Epic ตัวนี้ก็วางได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็มาฟาร์มไปก่อนนะ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ทำไม Epic มันผมรู้สึก Epic มันเก่งกว่า ทำไม Epic มันเก่งกว่าพวกตัวบางตัวที่อยู่ระดับสูงกว่าก็ไม่รู้นะ อืม ใครคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์มาละกันนะครับ อ่ะ อ่ะ อัปเกรดไปครับ เออ แล้วก็ที่ผมบอกไปต้นคลิปเนาะว่าผมต้องเก็บมาทำคลิปนะ เดี๋ยววันนี้ผมไปฟาร์มยาวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็รวมกับพรุ่งนี้ด้วยนะ จะเอาผมอยากได้สักแสนหนึ่งนะ อยากได้สัก คือ คือผมฟา อุ้ย เหนื่อยเฉยนะครับ อ้าว คนดูขำใหญ่นะ ขำใหญ่นะ ก็คือผมฟาร์มหลาย ไอ ดี นะครับ มาเพราะนั้นก็อยากได้ ไอ ดี สักแสน คือผมฟาร์มพร้อมกันนะ ไม่ได้ฟาร์มไอ้แบบทีละ ไอ ดี ทีละ ไอ ดี นะครับ อยากได้สักแสนไม่รู้ทำได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองดู ถ้าไม่ได้ก็ ไอ ดี ละ ห้าหมื่น ก็พอนะครับ อ่ะ เราวางเขาไปเรื่อยๆนะ อืม ปึ๊บปึ๊บไป easy ครับ easy โอ้โห ชิลจัดนะเจ้าตัวนี้ ผมบอกเลยว่าน่าจะเล่น hard ได้ด้วยนะเจ้าตัวนี้ แต่ insane น่ะไม่น่าไหว hard ก็อาจจะก้ำกึ่งแบบ อืม เสี่ยงแพ้นะครับ ผมไม่ได้บอกนะว่าจะมีโอกาสชนะนะครับ ผมน่าจะแบบ น่าจะเอาเรื่องอยู่อะนะ เพราะว่าผมมองเขาแล้วเนี่ย ดี พี เอส มันเยอะนะ เนี่ยวางไปหกตัวก็หกหมื่นแล้วนะทุกคน เออ หกตัวหกหมื่นนะ เจ็ดตัวเจ็ดหมื่น เนี่ย damage มันถึงแสนได้เลยนะ วางสิบตัวก็หนึ่งแสนอ่ะ เออ ตึงจัดนะตัวนี้ น่ะผมวางเขาแค่นี้ก็พอละครับ damage แปดหมื่น ตอนนี้ก็เดินมาทางมาที่ wave ยี่สิบเก้าแล้วนะ สุดยอดไปเลย สามสิบแล้วครับผม โอเคก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เอาเรื่องอยู่เจ้าตัวนี้ โอเคผมก็เจ้าตัวนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะนะครับ ซึ่งก็นับว่าเก่งใช้ได้เลยนะสำหรับ Epic นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยละกันนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยไปด้วยนะครับ สุดคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม